The shadow is the light 一人だけのために投げ打った自分の勝ちだって I will never change.
เชื่อว่าหลายคนนั้นที่ได้ดูคลิปนี้น่าจะเคยดูอนิเมะเรื่อง Arifureta กันไปแล้ว แต่ทว่าผมนั้นก็ยังไม่เคยรีวิวอนิเมะเรื่องนี้เลย และผมจะไม่รีวิวอนิเมะเรื่องนี้เป็นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นผมจะยกหน้าที่นี้ให้กับช่อง Anime Zone Dark Side ขอเชิญทุกท่านพบกับการรีวิวอนิเมะเรื่อง Arifureta โชคุเกียวเดเซไกไซเคียว by Anime Zone Dark Side ได้แล้วครับ เออ กูเอง Dark Side คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายใช้วาจาสมัยพ่อคุณรามคำแหง ใครที่sensitive และอ่อนไหวต่อเรื่องแบบนี้ก็ควรปิดคลิปนี้ไปซะ และสุดท้ายนี้ผู้ปกครองควรได้รับคำแนะนำ ขอบอกตามตรงเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้พระเอกแม่งไม่ได้กากแต่อย่างใดไอ้นกเหี้ย จิ๊บจิ๊บแม่ง ขอบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้พระเอกไม่ได้กากแต่อย่างใด skill มึงนี่เทพมากไอสัตว์คือมึงใช้วิชาแปรธาตุแบบไม่ใช้วงแหวนมึงกระจอกตรงไหนวะไอสัตว์เอ้ยอัลฟองเซ่ไม่ถูกใจสิ่งนี้
ずっとずっと元の体に戻ることを考えてきた。それなのに。
คือกูบอกเลยว่าวิชาแปรธาตุมึงเนี่ยมันเทพมาก และอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยแม่งก็เป็นอนิเมะแนวต่างโลกตามท้องตลาดทั่วไป แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือมันหลุดไปทั้งห้องเรียน และกูจะไม่ขอพูดนะว่าแม่งเรื่องย่อเป็นเหี้ยอะไรยังไง คือเปิดตอนแรกมาโคตรงง และพระเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปเกิดใหม่เป็นเทพทูนะครับ หลังจากที่มันมาต่างโลกเนี่ยก็มีแต่คนบอกว่าอาชีพแม่งกระจอก คือภายในตอนแรกเนี่ยมึงไม่ได้กระจอกเลยมึงแค่โง่ไอ้ไฟสาย support พ่องไปยืนแทงไอ้เพื่อนไอ้เหี้ยเล่นแบบนี้กูกดรายงานเจตนาแจกแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้วดาวกูเปิดตอนแรกมาแม่งก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับระทมถมถุยเปิดตอนแรกมาก็อย่างนี้เลยนะระทมขมขื่นขมขื่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเนื้อเรื่องมันระทมนะไอสัตว์เรื่องลำดับภาพและการเล่าเรื่องต่างหากไอสัตว์เอ้ยคือมึงเออาย้อนอดีตเออาแต่ภาพ flashback หน้านี้ the fuck ทำไมไม่เล่าไปเลยว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลุดมาต่างโลกแบบนี้กูเลยเจอเหตุการณ์แบบนี้กูก็เลยเป็นงี้ไม่เล่าเป็นเส้นตรงแบบนี้ไปเลยแล้วปะโทย้อนไปย้อนมาอยู่ได้แม่งบอกตามตรงเลยว่ามึงนี่โคตรขี้ตัดการเล่าเรื่องมึงเนี่ยไม่ได้ทำให้มันดู create เลยนะมันทำให้คนดูแบบพวกกูเนี่ยเข้าใจช้ามากขึ้นไอสัตว์เอ้ยและนอกจากอนิเมะแม่งจะพยายามยัดเยียดเรื่องราวต่างๆมาในความทรงจำของพระเอกให้กูชมแบบงงๆแล้วนั้นภายในตอนแรกเนี่ยก็ยังจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครอีกด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่พัฒนาการมึงนี่ไวเกินให้ตายเถอะให้กูพูดจริงๆเลยนะว่าสิ่งที่มึงยัดเยียดเข้ามาในความทรงจำของพระเอกเชี่ยเนี่ยคือมันเป็นความเครียดแค้นที่พระเอกได้รับมาแต่สิ่งที่พวกกูได้รับเนี่ยมันคือเสี้ยววิของความเครียดแค้นไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูกูดูไม่รู้เรื่องมึงตัดฟุบฟับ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 ฟุบฟุบพ่องอ่ะไอ้เหี้ยอนิเมะควยเลยตัดเยอะชิบหายคือมึงอารมณ์มึงสื่ออารมณ์ไม่ดีอะอารมณ์ประมาณว่า อี พี แรกเนี่ยคือกูยังไม่ได้รู้จักใครเลยมึงยัดเยียดความ dark ความหมองหมนเหี้ยหมองหม่นหมองหมนควยเลยความหมองหม่นมาให้กูดูแล้วอ่ะเออแล้วคือคลิปนี้กูว่าแม่งน่าจะตัดลวกๆแน่ๆเลยไอสัตว์ อ่ะ นั่นแหละมึงกูยังไม่รู้จักมึงเลยไงคืออารมณ์แบบกูดู อี พี แรกคือกูดูเฉยๆกูยังไม่เลือกข้างและพระเอกแม่งเป็นใครกูก็ยังไม่ได้รู้จักเลยไงกูก็เลยไม่รู้ว่ามึงมึง กูต้องไปเครียดแค้นกับมึงอ่ะเอออะไรอย่างนั้นนะฮะและหลังจากที่แม่งตกที่นั่งลำบากใช่ไหมมันก็เอาแต่คิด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 ว่าทำไมถึงถูกหักหลังคิดว่าทำไมถึงโดนโจมตีแล้วทำไมกูต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจนทำให้ character มันเปลี่ยนไปซึ่งไอสัตว์เอ้ยแม่งกลายเป็นกูลไวมาก character เปลี่ยนไปจากผมสีดำกลายเป็นสีขาวโอ้โหนี่มันคาร์เนชั่น
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は透き通って。
ซึ่งจริงๆ หลายคนก็ต้องคิดแบบผมแล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันยัง Impact ไม่พอ ผมรู้สึกว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันต้องให้ระยะเวลาในการเล่าเรื่องมากกว่านี้อ่ะคือผมจะไม่ไปพาดพิงถึง light novel หรือว่ามังงะนะ ผมเชื่อว่าไอ้พวกนั้นอ่ะแม่งทำดีอยู่แล้ว ถ้าทำไม่ดีมันคงไม่ได้มาเป็นอนิเมะหรอก แต่อนิเมะเนี่ยมันเล่าแบบทุเรศมากอ่ะ มันเล่าแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับอ่ะอารมณ์เหมือนมึงกระโดดฆ่าไททันแล้วมึงโดนไททันจับมาขยำแล้วก็กระทืบกระทืบแล้วก็เคี้ยวเข้าไปแล้วก็คายออกมาเอออะไรอย่างนั้นเลยนะหรือจะให้กูเปรียบเทียบอีกเรื่องก็คืออนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมึงควรจะเล่าเหตุการณ์เป็นเส้นตรงแบบอย่างเรื่องไอ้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 อะไรนะไอ้ผู้กล้าโล่ผักกาดอะเห็นไหมไอ้ผู้กล้าโล่ผักกาดภายในตอนแรกเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่า มันเนี่ย ไปต่างโลกใช่ไหมไปต่างโลกแบบเส้นตรงเลยเออเออกูไปเปิดหนังสือกูไปต่างโลกฟุ๊บอ้าวทำไมกูมาอยู่ตรงนี้วะอ่ะกูเจอดอกทองกูไปทำนู่นทำนี่กับดอกทองอ้าวดอกทองหักหลังกูเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออมันก็ผ่านเหตุการณ์มาเยอะแล้วใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเออกูอยากอยู่ข้างพระเอกว่ะกูอยากจะคอยเชียร์พระเอกว่ะกูอยากกระทืบอีดอกทองว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมและอย่างไอ้คาร์เนชั่นเนี่ยมันก็ต้องเจอกับสิ่งที่มันมีผลกระทบต่อจิตใจอย่างหนักใช่ไหมถูกทรมานอย่างเลือดเย็นจนรู้สึกเจ็บปวดอยากจะตายแต่แม่งตายไม่ได้อะไรทำนองนั้นเจอกับสิ่งที่มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกมากๆอ่ะจนมันอยากจะต่อต้านแล้วก็มันเปลี่ยน character ไปอะไรประมาณนั้นแต่แม่งกว่ามันจะเปลี่ยน character มันก็ปาไปที่ตอนเท่าไหร่แล้วใช่ไหมแต่ไอเรื่องอาชีพกระจอกเนี่ย oh my god กูไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงนะพระเอกมึงเข้าสู่ dark side ไวมากคือพอหลังจากแขนขาดเนี่ยมึงคิดแป๊บๆมึงก็ตกลงกับตัวเองเลยเลยว่าเออกูจะมี character แบบนี้นะกูจะเป็นยังไงต่อไปคือแบบ กูจะกูจะกูจะฆ่าแม่งให้หมดใครมาขวางตายชิแน่อะไรอย่างเงี้ยไอสัตว์เอ้ยเป็นอะไร <laughs> มึงเป็นอะไรไม่กูหมายถึงมึงเนี่ยไอสัตว์ไอ dark side <laughs> มึงเป็นอะไรเออเออมันช่างเป็นการตัดสินใจที่ไวดีแท้นะสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยนั่นแหละมันเป็นการเร่งพัฒนาการของตัวละครที่สุดยอดจริงๆไม่สิแบบนี้มันต้องเรียกว่าวิวัฒนาการซะมากกว่านี่มันไม่ใช่การการแบบ ค่อยๆก้าวกระโดดแล้วแม่งวิวัฒนาการไปอีกหนึ่งร้อยปีเลยนะไอสัตว์ความสามารถทุกอย่างแม่งเพิ่มขึ้นหมดและสุดท้ายเนี่ยก็เริ่มเก็บเวลโดยการแดกหมานั่นแหละที่กูกำลังจะพูดถึงคือจุดเด่นของเรื่องนี้คือการแดกหมาเว้ยเออเป็นการ up status ที่แม่งแปลกใหม่ดีอันนี้กูโคตรชอบเลยโมโหหิวแดกหมาแม่งและสุดท้ายเพลง โอ พี เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ โอ พี นี่ติดหูไวมากโอเคโอเคเลยอะเออเพลงมันโอเคเลยส่วนใครบอกเพลงไม่พอกูก็จะบอกว่าช่างแม่งไอสัตว์หูไม่ถึงของเอาล่ะมาในส่วนของงานภาพกันดีกว่านะครับเรื่องงานภาพเนี่ยผมก็จะบอกตามตรงเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่มันภาพสวยแล้วก็ลายเส้นคมใช้ได้เลยแต่แสงเงาเนี่ยแม่งไม่ค่อยจะโอเคอ่ะไอพวกเอฟเฟกต์เคียอะไรแม่งปัญญาอ่อนชิบหายยังกับใช้อะไรนะ Movie Maker ทำและมันก็มาอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงในภาพนั่นก็คือแอนิเมชันคือมัน มันต้องแยกให้ออกก่อนระหว่างงานภาพกับงานแอนิเมชันเผานะ คือเรื่องเนี้ยงานแอนิเมชันทุยคือเรื่องเนี้ยงานแอนิเมชันมันเผาจริงๆนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันเผาอ่ะนะ คือมันใส่ทั้ง ทรี ดี อ่าแล้วก็การเคลื่อนไหวปัญญาอ่อนฉากแอคชั่นก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง sound effect ก็ปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างไอฉากแอคชั่น ทรี ดี เหี้ยอะไรที่มันใส่มาผสมกันเนี่ย คือมันโคตรลอยแล้วก็มันคือมันไม่โอเคอ่ะ มันใส่เข้ามาเลยทำให้คนส่วนใหญ่ที่แบบที่แบบดูอนิเมะแล้วคิดว่าใส่ ทรี ดี เนี่ย มันก็เลยทำให้เขาคิดว่ามันเป็นงานเผา เออ คือซึ่งจริงๆเนี่ยอนิเมะหลายเรื่องแม่งก็ใส่กันมาทั้งโลกแล้วไองาน ทรี ดี เนี่ย อย่างเรื่องอ่า Full Metal Panic อย่างเงี้ย หลังๆแม่งก็เอา ทรี ดี มาทำหุ่นยนต์ใช่ไหมแต่แต่ Full Metal Panic หุ่นยนต์มันไม่ frame rate น้อยอย่างนี้ คือมันตีกันมันมากนะครับ คือกูดูแล้วกูโอเคอะแต่เรื่องนี้คือแบบ อ้าว what the fuck ทรี ดี มึงทำไมยังทำกระตุกอยู่อีกวะ White Fox ฮะ ไอสัตว์เอ้ย คือไม่สิ มึง jam project กับ Asread ใช่ไหมเออ กูต้องด่าสองคนใช่ไหม ทรี ดี นี่คือแบบพวกมึงทำได้กากสัตว์เลย ตั้งแต่ Goblin Slayer แล้ว White Fox เนี่ย ส่วนใครที่จะถามว่า Asread แม่งค่ายไหนวะ มันทำเรื่องอีหยัง ผมก็ต้องขอบอกตามตรงเลยว่า ผมที่พอจะนึกออกแม่งก็มีอยู่เรื่องเดียวมิไรนิกิ หรือว่ามันดังอยู่เรื่องเดียวกูก็ไม่รู้ เออ นั่นแหละนะครับ ใครรู้ว่ามันทำเหี้ยอะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามา และทุกครั้งที่พวกเขาทำ ทรี ดี เนี่ย มันก็ช่างเป็นอะไรที่โคตรจะ frame rate น้อย มันทำให้ผมที่ anti ทรี ดี อยู่แล้วเนี่ยยิ่งขยงเข้าไปใหญ่ ดูการเคลื่อนไหวของ monster สิ oh shit นี่มันเหี้ยอะไร คือมึงวาดภาพนิ่งแล้วทำ slideshow ใส่ sound effect กูยังจะรู้สึกดีกว่านี้อะ ทรี ดี มึงนี่แบบมันแทบจะนับ หนึ่ง เฟรมต่อวินาทีได้อะปกติมันต้องวิ่งกันอยู่ที่ ยี่สิบห้า เฟรมใช่ไหมมันถึงจะลื่นในสายตามนุษย์ คืออย่างหนังโรงอย่างเงี้ยก็วิ่งกันปกติแค่ ในระบบปกตินะวงเล็บระบบปกติ มันก็วิ่งกันแค่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีเอง คือเราก็ดูลื่นไหลไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่ทำไม ทรี ดี ในอนิเมะแม่งกระตุกจังวะ ยังก็ใช้ stop motion ทุนต่ำขี้เกียจนักมึงก็ใส่ motion capture ไปเลยสิวะ มึงไม่ต้องมาขยับทีละจุด มึงใส่ motion capture มึงอยากจะเล่นเป็นช้างเป็นควายอะไรมึงก็ทำไปเลย เออ ไม่มีเงินซื้อ ไม่มีเงินซื้อก็ไปเช่าสิชุด motion capture ปั้นโมเดลมาแล้วก็ติด track เคลื่อนไหวตามเลยไอสัตว์ คิดยากทำไมวะ ชุด motion capture ไปหาเช่าเอาสตูมึงก็ไม่ใช่สตูดิโอกากๆแจมโปรเจกต์กันทั้งสองสตูดิโอไอ้เหี้ย เออ มันไม่น่าจะกากออกมาอย่างเงี้ย คือถ้ามันทำแค่สตูดิโอเดียวเนี่ยมันก็พอจะให้อภัยได้นะ แต่มึงแจมโปรเจกต์กันอะมึงเข้าใจไหมมึงแจมโปรเจกต์กันอะอย่างเรื่องอะไรนะ โดโรโลอย่างเงี้ยสามสามสตูดิโอแมปป้าที่อะไรอีกสองอันอะเออมันก็เออถือว่าใช้ได้นะจากแอคชั่นถือว่าสวยเลย อย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่มึงมึงแจมโปรเจกต์กันแล้วทำไมแม่งเผากว่าเดิม <laughs> กูไม่เข้าใจ เออ นั่นแหละ สิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือนั่นแหละนะฮะทำไมแจมโปรเจกต์ถึงยังกากอยู่ นั่นก็เลยทำให้ผมออกมาด่าเละเลยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ เอาล่ะ เราพอเรื่องภาพกันแค่นี้ดีกว่านะครับ มาที่เรื่องเสียงและคุณภาพต่างๆกันดีกว่า เรื่อง sound effect เนี่ยก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ กากในบางจุดด้วยซ้ำแล้วก็คะแนนเต็ม ห้า ที่ผมจะให้เรื่องนี้เนี่ย ผม ห้า ดาว ห้า ดาวนะ ไม่ใช่ ห้า คะแนนเต็ม สิบ นะ คือผมจะให้คะแนน ห้า ดาวสำหรับภายใน อี พี แรกนะ วงเล็บกูกูรีวิวแค่ อี พี แรก เอาไปเลย สาม ดาวเต็ม ห้า นะครับ โอ้ บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ยทำไมมันได้เยอะจัง มันน่าจะได้ หนึ่ง ดาว หนึ่ง ดาวพ่อมึงอะมึงมาลองดูสิ อนิเมะมันเป็นอนิเมะทางเลือกสำหรับใครหลาย ๆ คนถูกไหม มันก็ต้องมีคนที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เพราะมันมันก็แบบว่าหลายคนเขาก็เกิดมาเขาไม่ได้เกิดมารู้จักอิเซไกเป็นสิบสิบเรื่องแบบพวกมึงไง คนที่ชอบมันก็มี แต่ว่าถามว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ยมันมีไหมมันก็มีเหมือนกัน และถามว่ากูชอบไหมกูบอกแล้วว่าเฮ้ยกูไปดูเฮนไตดีกว่า และสามคะแนนเนี่ยมึงให้เพราะอะไรวะไอสัตว์ คือผมอยากจะบอกว่าที่ผมให้เนี่ยก็เพราะว่าเพลง โอ พี มันเพราะ แล้วก็ลายเส้นของตัวละครเนี่ยมันยังไม่เผาเลย ในอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยถ้าคุณเห็นลายเส้นและการลงสีของตัวละครเนี่ยมันแทบจะไม่เผาเลยนะครับ คือมันดีมาก นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นคะแนนเรื่องภาพ ส่วนการเคลื่อนไหวอ่ะมันคือวิดีโอ <laughs> ต้องถามว่าคะแนนวิดีโอมึงให้เท่าไหร่ กูให้หนึ่งเออ นั่นแหละแยกแยะ เออ แยกแยะ แยกแยะ ลายเส้นเนี่ยมันมันไม่กากนะ มันไม่กาก มันดูเป็นอนิเมะมีคุณภาพเลยนะครับ เอาละพอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนที่คนจะเกลียดกูไปมากกว่านี้ แต่ก็ถามว่าแคร์ไหม no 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 กูไม่แคร์ กูไม่แคร์ใครตั้งแต่กูทำคลิปล้อประยุทธ์แล้วล่ะนะครับ ถ้าใครบอกว่าล้อประยุทธ์ไม่ได้ กูจะบอกว่าประยุทธ์เป็นพ่อมึงเลย กูล้อไม่ได้อะเออ เอาละดูให้มันสนุก ดูให้มันเพลิน อย่าดูแล้วคิดวิเคราะห์เยอะแบบกู คือพวกมึงเนี่ยจะดูอนิเมะเพื่อไปเป็นไอน์สไตน์หรือไงไอสัตว์หัดใช้ความรู้สึกบ้าง เอะอะแม่งใช้แต่ความคิดปล่อยวางบ้างไอสัตว์มันคือการ์ตูนมันไม่ใช่สารคดี มันก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างปะปนกันไป เออ ดูให้มันแบบ ดูให้มัน กูจะเรียกยังไงอะดูให้มันบันเทิงอะเออ ส่วนใครที่ชอบอนิเมะตามกระแสเนี่ยคุณก็ไม่ได้ผิดหรอกเว้ยและใครที่จะสวนกระแสมึงก็ไม่ผิดเช่นกันในโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีใครถูกเสมอไปหรอก เอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่แวะมารับชมและติดตามนะครับแล้วก็ไอ้พวกเห่อหมอยที่ชอบด่าอนิเมะแนวต่างโลกว่าขยะบ้างมะเร็งบ้างทั้งๆที่มึงยังไม่ได้ไปคิดวิเคราะห์เองเลยเนี่ยกูอยากจะถามจริงๆเลยว่าความคิดพวกมึงแม่งต่างจากมะเร็งที่ลุกลามไปยังสมองส่วนท้ายตรงไหนวะไอสัตว์ดูก่อนสิว่าค่อยมาด่าอนิเมะแม่งมันไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยมึงก็ด่าไปเลยไม่ใช่ด่าคลุมเครือแบบไปเห่อหมอยพูดตามเขามาอีกทีพวกที่ไปดู YouTube มาแล้วเขาบอกอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชื่อตามเขาแล้วก็พูดตามเขาเนี่ยกูอยากจะถามจริงๆ YouTube เป็นพ่อมึงเหรอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นใครจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไรที่กูจะเอามายำแบบนี้อีกก็ติดตามมาให้ดีๆแล้วกันนะเอาล่ะสำหรับวันนี้คงจะมีมาฝากเพียงเท่านี้ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ใครไม่ชอบก็กด dislike กดรายงานไปแม่งไอสัตว์เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักป่ารักน้ำมีนาสั่งบ๊ายบายจุ๊บๆ